ครับผมวันนี้ก็มาส่งเรือนะครับที่ จังหวัดน่านนะครับ น้ำแรงตุดๆ <laughs> น้ำเข้าท้ายเรือหน่อย
เรือเรือไม้อยู่นู่น
อืม
สีแดง นะ ไม่โม้ตรงยอง
เอาแอร์ไว้นี่ก่อนก็ได้
คุณมันรักคุณไหน
เอาแอร์ไว้นี่ก่อนก็ได้ นักเหรอละเนาะ
โหมันเป็นตะปักเนาะ
ทั้ง
เกี่ยวเงา
โอ้ยน้ำ น้ำน่านตรงนี้แรง
ร้อนลีน่ะ เขาโหมันไม่ทันให้หน่อยจริง
ไหลไปน้ำตกเลย
ก็ไว้หากินก็น้ำน้ำนั่นน่ะ
ครับ ลำนี้ก็เป็นเรือขนาด หก เมตรนะครับ ทรงโบราณนะครับผม หากท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ
ครับผม
ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก เก้า สาม นะครับ
ครับผม
ถ้ามีคนอยากได้ของใจมา
ครับ
จอ
ครับ ถ้าอยู่แถวนี้ก็ติดต่อพี่อะไรนะ
ประสิทธิ์
ชื่อพี่ประสิทธิ์นะครับ อยู่ซอยสี่นะครับ ตำบล
ผมนะ ผมสถิต
สถิต
ครับ
อยู่ตำบลอะไรนะทีนี้
ตำบลเมืองจัง
ตำบลเมืองจังอำเภอ
ภูเพียง
อำเภอภูภูเพียง
ภูเพียง
จังหวัดน่านเนาะ
ครับ
ครับ
บ้านใหม่สามัคคีซอยสี่
ครับ ครับผม ใครอยู่แถวนี้ก็มาดูเรือหรือมาติดต่อพี่ประสิทธิ์
สถิต
สถิตครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า
ครับผม